สวัสดีครับ ผมวรพจน์ กุศลสงเคราะห์กุล เกษตรกรชาวสวนมะพร้าวนะครับ อยู่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งพื้นที่ของอำเภอบางคล้าเป็นพื้นที่เกษตรชั้นดีของประเทศนะครับ เราทำมะพร้าวอยู่ประมาณ 60 ไร่ครับสำหรับอำเภอบางคล้าก็เป็นพื้นที่เกษตรชั้นดีของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรายังเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวน้ำหอม GI ของฉะเชิงเทราด้วยครับครับสำหรับวัสดุเหลือใช้ในสวนมะพร้าวนะครับ มันก็จะมีประเภททางมะพร้าวจั่นมะพร้าวลูกมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวที่ผสมเกสรไม่สมบูรณ์ เป็นมะพร้าวทุยนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเปลือกมะพร้าวที่เราตัดแต่งนะครับจุดประสงค์ของเราที่ใช้ในสวนนะครับ ก็เราจะใช้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าสำหรับทางมะพร้าวนะครับที่เราใช้อยู่นะครับ ก็เอามาปิดหน้าดินนะครับเป็นรักษาความชื้น แล้วก็ส่วนหนึ่งเราเอามาป้องกันตลิ่งพังส่วนจันมะพร้าวเนี่ยที่ได้จากทลายมะพร้าวเนี่ยเราก็มีการเอาไปปิดหน้าดินนะครับ แล้วก็มาย่อยเป็นส่วนหนึ่ง ลูกมะพร้าวก็ใช้สำหรับในการย่อย หรือว่าเอามาเผาเป็นถ่านไบโอชานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเปลือกมะพร้าวที่เราตัดแต่งเนี่ยก็จุดประสงค์ตอนนี้ก็คือย่อยเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็อนาคตจะมีการทำไบโอชาเป็นถ่านอัดแช่งอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ที่เราเจอปัญหาเรื่องPM 2.5 นะครับ ก็มีการรณรงค์ให้ไม่ให้เผาวัสดุทางการเกษตรนะครับ ซึ่งเราก็ได้จุดตรงเนี้ยมานะครับ ช่วยกันรณรงค์ให้ทุกท่านนะครับ เอาวัตถุทางการเกษตรมาแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่า เพราะว่าจากการที่เราทดลองมาทำตรงนี้นะครับ เราเห็นประโยชน์กับการที่เราเอาวัตถุเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่าได้จริง ๆนะครับตอนนี้กำลังจะคิดต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากการที่เราศึกษาแล้วก็ลองทำดู มันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้จริง ๆ ครับ